การเตรียมพร้อมรับสิ่งไม่คาดคิด การค้นหาสิ่งใหม่ๆที่ทำให้เราเปิดรับรูปแบบใหม่ เป็นสิ่งจำเป็นมากต่อการเอาชีวิตรอดในโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลงขนาดใหญ่
มนุษยชาติกำลังเผชิญวิกฤตครั้งใหญ่ และเราก็ไม่รู้ว่าจะเจออะไรบ้างนะครับ
เราเจอธารน้ำแข็งละลาย ภูเขาไฟระเบิด โลกร้อน ประชากรล้นเกิน ปัญหาเหล่านี้ต้องการทัศนะที่เปิดกว้างและความคิดริเริ่มในการแก้ไข
เราจะเพื่อยับยั้งปัญหาหรอกนะครับ แต่เพื่อให้เรามีโอกาสสักนิดหนึ่งที่จะรับมือกับผลที่ตามมา และความไม่แน่นอน ซึ่งเกิดจากการกระทำของเราเอง
ดูข้างหลังครับ อย่างแรงครับทุกคน
เราจะค้นพบแนวความคิดที่ช่วยชีวิตเรา มันเกิดขึ้นจากตรงนั้น
ชมครับ ลูกแรกไว้แล้วครับ
จากโลกของการเล่น
เดี๋ยวไกลมือไม้จะตีลูกไหนต่อครับ เล่นลูกนี้ตลาครับ ถ่ายทำแทบไม่ทัน